สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเมนูปลานิลราดพริก 3 รส วิธีทอดปลายังไงไม่ให้ติดกระทะ และทำซอสพริก 3 รสแบบง่ายๆ รสชาติกลมกล่อม เสิร์ฟเป็นจานหรู ด้วยขั้นตอนง่ายๆค่ะ เจ๊ปานได้ปลานิลมา1ตัวค่ะ ให้ทางร้านขอดเกล็ดควักไส้เรียบร้อยแล้ว และเจ๊ปานก็ใช้กรรไกรตัดหางตัดครีบให้สวยงามเรียบร้อยนะคะนำมาบั้งที่เนื้อเป็นทางๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาทอดปลาจะสุกง่าย แล้วก็กรอบอร่อยด้วยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้ปลาเวลาทอดไม่ติดกระทะ เจ๊ปานจะโรยแป้งลงไปแบบนี้ค่ะ เจ๊ปานใช้แป้งสาลีนะคะ เพื่อนๆจะมีแป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเจ้า ได้ทุกแป้งเลยค่ะ นำแป้งมาทาบริเวณตัวปลาให้ทั่วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน แล้วนำปลาลงทอดเลยค่ะ ใช้ตะหลิวตวัดน้ำมัน ราดลงไปที่ตัวปลาที่อยู่ด้านบนด้วยนะคะ เพื่อความร้อนของน้ำมันจะทำให้ตัวปลาด้านบนได้รับความร้อนทั่วด้วยเช่นกันค่ะ ปลาด้านล่างที่ก้นกระทะสุกแล้ว เราจะกลับด้านนะคะ เพื่อให้ปลาอีกด้านหนึ่งที่อยู่ด้านบนได้โดนความร้อนด้วยกันค่ะ ระหว่างทอดปลารอปลาสุก เจ๊ปานจะเตรียมเครื่องเทศเหล่านี้นะคะ มีมะเขือเทศ มีพริกหวาน แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ หั่นทุกอย่างเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เพื่อนๆจะใส่ผักอื่นๆที่มีก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ รสชาติของมะเขือเทศที่อมเปรี้ยว พริกหวานที่มีรสเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็หอมใหญ่นะคะ ที่หอมหวาน จะทำให้ปลาราดพริกยิ่งกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ ทอดปลานิลสุกเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่เราจะทำน้ำซอสราดง่ายๆค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย นำทุกอย่างลงไปผัดเลยนะคะ ผัดทุกอย่างให้หอมจนผักเริ่มสลบแล้ว เราจะปรุงรสง่ายๆด้วยซอสพริก ตามด้วยซอสมะเขือเทศ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ค่ะ เหยาะซอสถั่วเหลืองเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกัน เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับน้ำซอสราดพริกง่ายๆ น่าทานมากๆเลย นำซอสราดพริกราดบนตัวปลานิลทอดได้เลยนะคะ สีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำซอสราดพริกที่ทำง่ายๆ อร่อยกลมกล่อม ทานกับเนื้อปลาที่ทอดกรอบๆ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองเลยค่ะ จานนี้อร่อยมากๆ ทำกินเองง่ายๆ เสิร์ฟเป็นจานหรู ในราคาประหยัดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ